สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องแหล่งกำเนิดของเสียงกันนะคะ แหล่งกำเนิดของเสียงที่เราจะเรียนกันในวันนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 2 แหล่งนะคะ คือ 1. แหล่งกำเนิดเสียงที่มาจากธรรมชาติ และ 2. แหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ แหล่งกำเนิดเสียงที่มาจากธรรมชาตินะคะ ก็จะเป็นเสียงที่เกิดขึ้นอยู่รอบๆตัวเรานะคะ เป็นเสียงที่เกิดขึ้นเอง ไม่ได้มีใครไปสั่งหรือไปกระทำให้มันเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งเดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะ
การกำเนิดเสียง เสียงจากธรรมชาติ vs เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น เสียงจากธรรมชาติ เสียงลูกไก่ เสียงกบ เสียงลิง เสียงฝนตก เสียงฟ้าผ่า
ต่อไปนะคะจะเป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นมันจะเป็นเสียงที่เกิดขึ้นจากการกระทำของมนุษย์นะคะ จะต้องมีมนุษย์ซึ่งก็คือตัวเราเนี่ยแหละค่ะ เข้าไปกระทำกับสิ่งของนะคะ จนทำให้มันเกิดเสียง
เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น เสียงรถไฟ เสียงรถมอเตอร์ไซค์ เสียงเคาะประตู
โหยหาความรักความเมตตา
It's the one and only D-O Double G.
โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนต้องทบทวนบทเรียนบ่อยๆนะคะ แล้วก็ฝึกฟังเสียงต่างๆที่อยู่รอบตัวเราให้เยอะๆนะคะ แล้วเปิดเรียนมาเราจะได้มาฝึกซ้อมมาฝึกร้องเพลงด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพให้ดี แล้วมาเจอกันในวันเปิดเรียนนะคะ บ๊ายบาย